ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็มาอยู่กับเกม Princess Connect อีกแล้วนะครับ แน่นอนว่ามาอยู่ในเกมนี้นี่ก็ต้องไปกดกาชากันอย่างแน่นอน และกาชาในคลิปนี้ก็ถึงคิวของ โคโคโรปีใหม่แล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปจัดกันเลยดีกว่า กับโคโคโร ปีใหม่ ซึ่งคราวนี้จะมาเป็นตัวละคร สายแทงนะครับ แนวหน้า มีความสามารถในการบัฟเพื่อนแล้วก็ ฮิลนะครับ โอเค เราจะไปดูกันว่า วันนี้เราจะหมดกันที่กี่เพชรนะครับ เริ่มกันเลย โอ้โห เปิดมาอย่างสวยยังไม่มีอะไรเลย ไปจัดต่อเลยจังหวะนี้ เฮ้ยมาแล้ว มารุ้งแล้ว ตัวอะไรไป โหใบแรกมาแล้วครับ ยังไง โอ้โห ตัวซ้ำ อาซึเนะ วอร์ม จัดไปครับครั้งที่3ยังไงมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ แน่นอน ดวงนี่ไปกับ เคียวนิวเยียไปแล้วนะ นิวเยียเบิร์ดไปเลย ไปครั้งที่4ครับ ชวิงโอ้ ไม่มีอะไรครับกดข้าม ครั้งที่5ไป ดูดิวันนี้มันจะเหมาหรือเปล่า แต่ดูทรงแล้วอาจจะเหมาก็ได้ ชวบโอ้โหไม่ได้ ข้ามไป ครั้งที่6ครั้งที่7ครับ นี่เพชรเราเหลือๆนะ แต่ถ้าเหมาก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ แต่เก็บไปทำทุนบ้างนะ โอ้โห ครั้งที่8ครับไป ฮึบโอ้ไม่มีอะไร ให้เปิดมา8ครั้งครั้งที่9นี่คือยังไม่มีลุงเลยมีลุงแค่ใบเดียวซ้ำด้วย นี่ไงลุงไม่มีเลย จัดไปครับครั้งที่10โอ้ยมีลุงว่ะ มีลุงแล้วจะมีลุ้นหรือเปล่า ใช่ไหมครับ อายุมิ double เอาอีกมาครับ double มา ปีนี้ก็ช่วยนำทางให้เหมือนกันนะคะอุ้ยมาแล้วนี่เป็นยังไง โอ้โหโคโคโระมาแล้วครับ โอ้โห ไม่การันตีครับหมดไปที่ ครั้งที่100เป็นยังไงล่ะ โอ้โห ปิดงานอย่างไวครับจังหวะนี้ นี่ แล้วเดี๋ยวเรามาอัพต่อกันเลยดีกว่ามา อัพโชว์ไปให้โลกรู้ ไอ้โคโคโรก่อนอัพ skill เรื่องที่ UB ครับ New Year Bright ครับจะฟื้นฟู HP ของตนเองและ HP ของเพื่อนนะทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มพลังโจมตีกายภาพอย่างมากนะครับ skill ที่ 1 ครับ Spirit Wall เย่ายุศัตรูทั้งหมดนะแล้วก็กาง barrier ดูดซับกายภาพและเวทให้กับตนเองนะครับ skill ที่ 2 ครับ Blessing Spirit เพิ่มพลังโจมตีกายภาพและ critical กายภาพปานกลางแก่เพื่อนที่มีค่าพลังโจมตีกายภาพสูงสุดนะครับ และเพิ่ม damage ตอน critical ปานกลางนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าอยู่ในทีม กายภาพนะครับ จะดึงประสิทธิภาพมาได้ดีที่สุดเลยนะ โอเคปะ เราได้สูงสุดที่ rank 9โอ้โหเราไม่ได้ฟาร์มอุปกรณ์ไว้นะครับ งั้นก็อ่ะดันไปก่อน ขึ้นที่เลเวลสูงสุด โอเคเดี๋ยวผมก็จะไปฟาร์มนอกรอบ เพื่ออัพ โคโคโระนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการสุ่มโคโคโระปีใหม่นะครับโอ้โหเป็นยังไงบ้างมีใครเกลือกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมก็หมดไปที่100 โลนะครับ เป็นเพชรราวๆ 20,000 กว่าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวจะขึ้นเลขไว้ให้นะครับ ก็คลิปนี้ครับ ก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใน คลิปต่อๆไปนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไร แล้วคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ